ดูหรือมาถามจู้จี้ ทู่สีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แก่ ทำมาแลตาปลอย ปากหวานจึงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์ เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย กินแต่กุ้งแต่หอย ตกเบ็ดตกน้ำตามประสา คนป่าคนดอย กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน คำแพง กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ <laughs> ไปแล้ว